ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนมาตามแนวทางของเลขคนขายถ่านเนาะค่ะ ซึ่งตอนนี้พรนภาก็อยู่ที่บ้านของอาจินกับอาพรเนาะค่ะ เพราะว่าหยังก็คือแนวทางของคนขายถ่านนี่จะต้องมาหาอาจินกับอาพรเท่านั้นเนาะค่ะ เพราะว่าคนขายถ่านนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาฝากแนวทางอยู่ที่อาจินกับอาพรนะคะ เพิ่นบ่อยากให้ไปตามถึงบ้านว่าซั้นค่ะ เพราะว่าหยัง เพราะเพิ่นก็อยากอายนะคะ เพิ่นบ่กล้าเว้าคลิปลงช่องเองนะคะ เพิ่นก็เลยฝากอาพรกับอาจินมาเว้าแนวทางลงเอง ให้ฝากอาพรกับอาจินเว้าลงช่องเนาะค่ะ ซึ่งก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ งวดนี้แนวทางของคนขายถ่านเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ จะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
คนขายถ่านบอกตั้งแต่ต่องวดนนทิยามาบ่เห็น คนขายถ่าน ช่วงนี้เพิ่นไปตัดอ้อยมั้ง
ไอ้ผมกู้มันเมื่อวานก่อน
อ๋อปลูกมันเพิ่นหรือว่าเพิ่นรับจ้างอะ
กู้มันเพิ่นล่ะลูก
กู้มันพอได้ซื้อให้หลานกินเพิ่นว่า
ลูกสาวลูกสาวลงมาจากอิหยังวะอำเภอหยัง
อืม
มาซื้อของหวานตั้งแต่ตีห้าเนาะโอ้ยตกใจหมดหมาเห่าอันนี้ห้มาเห่าบ่ได้เลย
โอ อาจินบ่ได้ฝันบ่คะ
บอกบ่
บ่ฝันอาพรก็บ่ฝัน
เพิ่นบ่ฝันหยังเลย
อื้อฝันก็ฝัน
ขายของเนาะ
จั่งใดบุ
บ่ฝันมีแต่เลขคนขายถ่านเพิ่นกำลังไปเอาอยู่ค่ะเพิ่นบอกว่าคนขายถ่านเขียนเลขให้ตั้งแต่ต่องวดสามตัวหางเดียวเพื่อโชคดีใส่ปีใหม่อุ้ยมะละกอจนลูกมันบ่ใหญ่เนาะแต่ว่าดกคักกลับมายามใดก็ยังดกคือเก่าอยู่
พ่อใหญ่
ตอนนี้
พ่อใหญ่บ้านโนนเรามาถามวิธีปลูกเพิ่นว่าปลูกจั่งใดเพิ่นว่าเจ้าปลูกต้นน้อยน้อยก็มีหน่วยเพิ่นว่า
อืม ต้นทอ ต้นทอสองนิ้วสามนิ้วก็เป็นหน่วย
หักสิหมดจั่งว่า
หาตัวเลขเพิ่นเขียนไว้
เพิ่นเขียนให้เลยบ่
เพิ่นบอกกันแหละแต่ว่าก็เลยเขียนใส่สมุดไว้ย้านลืม
อ๋อ
นั่นแหละเพิ่นเราบอกตัวเดียวแล้วว่าค่าได้โชคใส่ปีใหม่เพิ่นว่า
นะคะ คนขายถ่านห้าสองสามเอานู่นเห็นบ่นู่นเห็น
เราบอกตัวเดียวเด้อืม
อืม
เพิ่นว่าค่าได้โชคได้ลาภ
เลขเพิ่นบ่หลายโตดอก
เราบอกทีละตัวนั่นล่ะ
แล้วเราก็ตัดเอาอันว่า
แม่นจ้าเพิ่นว่าตัดสองตัวนำแม่เด้อเราก็บอกอยู่
อืมอ่าเราตักกับข้าวบ่เป็นหยังเดี๋ยวหนูบรรยายไปเองอาตักโลดเพิ่นสิฟ้าวไปขายของ
เออเอาเลยเอาเลย ได้กับข้าวกันเด้อ
แม่นค่ะ
เพิ่นตักกับข้าวเพิ่นขายกับข้าวเป็นถุงถุงละยี่สิบสามสิบนะคะ
อืม
ห้าสองสามก็สิตัดให้
เรียนได้เด้อ
เป็นหยังงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงก็เพราะว่า อ่า คนขายถ่านนี่เพิ่นยากเวียกเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เอามาลงช่องเนาะค่ะแม่เนาะ
เพิ่นบ่ได้ให้ทุกงวด
แม่น เทิงบางทีเพิ่นก็ยากเวียกหรือเพิ่นบ่ฝันแหน่นะคะ เพิ่นก็เลยบ่ได้เอาแนวทางมาลงแบบทุกงวดคือจั่งคนอื่นอื่นเขา
บ่ฝันงวดบางหันเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ฝัน
แม่นเลขเลขคนขายถ่านนี่เป็นเลขความฝันแม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ
แม่นจ้ะ
มันเพิ่นบ่ได้ฝันทุกงวดเนาะมันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณเนาะคันสูตรคำนวณเพิ่นสามารถให้ได้ทุกงวด
แม่นค่ะ
เราก็สิตัด
รอบใดเราฝันเราจังบอกเด้
ห้าสองสามตัดให้ห้าสามสองสามห้าสองออกแล้วก็ ก็ตัดให้คือกันห้าสองห้าสามสองสาม ไปกลับบนล่าง
อ๋อก็ดังคุณ
เพิ่นจะเตรียมกับข้าวขาย เฮ็ดเป็นถุงๆไว้ <laughs> เป็น ใส่ถาดแล้วก็จะเอาขึ้นรถไปขายตามหมู่บ้านนะคะ
ปิดห้อง
ลูกสาวเพิ่น คนน้อยเรียนบ่ทันจบนะคะเพิ่นก็ แต่ก่อนหน้านี้ขายอยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้มาขายอยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวขายเร่ไปตามหมู่บ้านนะคะ จะออกขายช่วงสามโมง ตอนนี้ขณะนี้เวลาสองโมงครึ่งแล้วนะคะอีกครึ่งชั่วโมงก็ออกไปขายเพิ่นก็บ่มีเวลาคุยแต่ว่าตัวเลขเพิ่นก็บ่แพงนะ สรุปว่าเลขคนขายถ่านนะคะเป็นห้าสองสามนะคะ ตัดให้แล้ว ห้าสองห้าสามสองสามนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
นี่นะคะ
ลุงนุ่นจะเขียนตัวใหญ่ๆชัดเจนมาก
เพิ่นให้มาเป็นห้าสองสามเนาะค่ะ ตัดออกมาเป็นห้าสองกับห้าสามสองสาม แต่ว่าห้าสองออกแล้วก็เขียนคือเก่านะคะ ก็บ่แน่เนาะค่ะ เผื่อแนวทางของเพิ่นมันออกตัวเก่านะคะ
ใช่ตัวเก่าก็ออกได้
อิหยังก็เกิดขึ้นได้
ตัวเก่าก็ออกได้ อาพรขายกับข้าวบ่ฝันเลย
บ่ฝัน <laughs> บ่มีเวลานอนเลยเรื่องมือ
ไปตลาดตีสองเลย
ไปตลาดตีสองก็กลับมากอะตีสามตีสี่ไปเอาเนื้อต่อสิแม่จ้ะ
อื ม จ้า โอ้เนาะ เพิ่นบ่ได้มาส่งแม่นบ่เนื้อ
บ่ได้มาส่งเราต้องไปเอาเองจ้ะ
ไปเอาบ้านโนนนี่บ่
แม่นค่ะ
โอ้
เราบอกต่องวดแล้วที่นั่นเราบอกต่องวดไว้เลยว่า
อ๋อ บอกตั้งแต่ต่องวด
ย่านบ่พอกัน
บอกตั้งแต่ต่องวดจนว่าใกล้เลขออกเพิ่นก็บ่เว้าอีกเลยหรือหรือ
บ่บ่เว้าอีกเลย
หรือบ่เห็นกัน
บ่เห็นกันเลยล่ะแต่มื้อเห็นมื้อเดียวมาซื้อกับข้าวเลย
อื
<laughs>
ม
เห็นมื้อลูกสาวคนมา
จ้า
ก็ซื้อกับข้าวไปคนกู้มั่นกินมาเอาน้ำหวานนั่นล่ะเห็นมื้อนั้นเพิ่นก็บอกมื้อนั้นเลย
อืม จ้า
เอายกออกไป
มะละกอ มะละกอบ้านอาพรหลายหลายพี่น้อง ต้นน้อยๆก็เป็นลูกนะคะ อืม
ดกคือเก่าค่ะ เต็มเลย
ลูกเต็มเหมือนเดิมนะคะเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นถุงเป็นถุงยกใส่ถาดออกมาเดี๋ยวก็เก็บขึ้นรถไปขายแล้ว ที่ผัด ไข่พะโล้ ผัดถั่ว
เป็นผัดพริกแกง ไข่พะโล้แล้วก็ผัดผักนะคะ ก็จะว่าอุดหนุนเพิ่นนำอยู่ค่ะ เพราะว่าก็เอาซื้อไปนะคะไป
ผัดพริกแกง
กินข้าวแลง ข้าวแลงว่าจะหุงข้าวนะคะ ว่าจะหุงข้าวสวยกิน
เฮ็ดแล้วแต่ละอย่างสองอย่างไปกระตั้งเฮ็ด
อืม
เพิ่นก็จะเอาไปขายเนาะค่ะไปขายนำบ้าน
มีลาบมีต้มพร้อมเด้อค่ะ กำลังสิถามว่าหม้ออะไร
หมอต้มเนื้อมันจะขึ้นรถ
อ๋อจะต้มใส่
ตรงผม
ใส่ถุงกันบ่คะ
ย่านมันเครียดใส่คนนั่ง
ต้นมะละกอนะคะ
ตรงในรถ
ข้างหลัง
ขายตักขายในรถ
มายามใดก็มีหน่วยตลอดนะคะ มีลูกตลอดเลย ดกตลอด
โอ๊ยโอ๊ยเขาบอกมันหอนโอ้ยมันหลังบอกมึง
ให้ นนทิยาสิเขียนว่าไปกลับบนล่างนะคะ งวดนั้นเพิ่นให้เจ็ดห้าเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดนะคะ เลขเพิ่นต้องตัดเอาเองนะคะ
แนวทางของคนขายถ่านเนาะค่ะ จะเป็นห้าสองสามนะคะ เลขของคนขายถ่าน
ถุงละยี่สิบ
ห้าสอง ห้าสามสองสามนะคะ
ผัด
ไปกลับบนล่างเนาะค่ะ
ถุงละยี่สิบ
งวดที่ผ่าน
เพิ่นว่าถุงละเท่าไหร่
งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ไปตามนะคะ เพราะว่า
อ๋อหนูบอกถุงละสามสิบนะคะแก้ข่าว
เอ่อ ก็ไปหาเพิ่นอยู่บ้านอยู่ค่ะ แต่ว่าคนขายถ่านเพิ่นบ่อยู่บ้าน ซึ่งเพิ่นจะเป็นคนที่มักอยู่นามากกว่าบ้านเนาะค่ะ
พม่าแล้วว่าเครื่องแซ่เครื่องแซ่สามสิบบาท
ว่า
เทิงเพิ่นบอกว่าบ่อยากให้ไปตามถึงบ้าน
อ๋อหนูบอกภาษาพม่าหนูฟังบ่ออกเนาะ
เพิ่นว่าถ้าเกิดแนวทางมีหรือว่าได้
เดี๋ยวนี้ของแพงอะไรอะไรก็แพง
มีแนวทางมาแบ่งปัน เดี๋ยวเพิ่นจะมาฝากอาพรกับอาจินไว้เนาะค่ะ เพิ่นสิเขียนให้อาพรกับอาจินไว้ ซึ่งงวดที่ผ่านมาคนขายถ่านเพิ่นก็ยากเวียกเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่ฝันว่าซั้นค่ะ ก็เลยบ่ได้แนวทาง ซึ่งแนวทางของคนขายถ่านก็บ่ได้เอามาลงแทบทุกงวดเนาะค่ะ เพราะว่าบางทีเพิ่นก็ฝันแหน่บ่ฝันแหน่เนาะค่ะ
เอาต้มถุงหนึ่งอันนี้สองถุง
ก็เลยบ่ได้มาแบ่งปันทุกงวด
บ่
ต้มถุงนึงไหมค่ะ
ต้มหนึ่งถุงต้ม
ต้มผม
ต้มต้มหนึ่งถุงแล้วก็ผัด
มาหา แนวทางของคนขายถ่านอยู่บ้านอาพรกับอาจินเนาะค่ะ
ถั่วพริกแกง
ก็เลยว่าจะ
กินกิน
ซื้อกับข้าวช่วยเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อจะ ช่วยเพิ่นนำ เทิงเจ้าของก็จะเอาไปกินพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดแนวกิน เพราะว่าก็ไปเฮ็ดงานทุกมื้อถ่ายคลิปเนาะค่ะ เทิงช่วงนี้ก็พากันยากยากเวียกจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สรุปให้ฟังอีกรอบนะคะสำหรับแนวทางของคนขายถ่านนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปด นะคะ จะเป็น ห้าสองสาม นะคะ มีตัดด้านเป็นตัดออกมาจะเป็น ห้าสอง ห้าสาม สองสาม นะคะ
ไปเฮ็ดของนี่ก็บ่มีเวลา
กะไปกลับบนรางคือเก่านะคะ
บ่เป็นหยัง
ทั้งเบิดนี้ก็เป็นแนวทางของคนขายถ่านนะคะ ขอขอบคุณคนขายถ่านนะคะ ที่เอา แนวทางมาแบ่งปันทางช่องนะคะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ